พอมาเห็นทรงนี้แล้วมันขัดตุ๊กตามากเลยวีออสในบ้านเราเนี่ยมันต้องเตี้ยๆสิมันถึงจะถูกหลักถูกสูตร
นี่มันที่ปักลมไม่ใช่เหรอครับกับที่เกี่ยวหมู
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่
ที่รถรถ
ดูยังไงก็ไม่ใช่ที่โหลดรถ
รถรถ
อ๋อ
เออ
ปากีสถานสุด
มันเปิดอยู่ไม่น่าเชื่อโหลดอะไรโหลดปากีสถานแม่งได้รถซิ่งขนาดนี้เลยเหรอเฮ้ย
โหลดร้อยเดียว fitment เท่าของเก่าเป๊ะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Chuchat Crazy Car ครับผมกลับมาเจอกันอีกแล้ว อี พี วันนี้น่าจะมีกิจกรรมทำนะวันนี้เราอยู่บ้านแต่เราเห็นข้างหลังไหมจอดอยู่น่ะทรงมันไม่ได้จริงๆมันขัดตาว่ะเราขับรถเตี้ยกันแล้วไงพอมาเห็นทรงนี้แล้วมันขัดตุ๊กตามากเลยวีออสในบ้านเราเนี่ยมันต้องเตี้ยๆสิมันถึงจะถูกหลักถูกสูตรเดี๋ยววันนี้เรามาทำการโหลดรถ วีออสนิงกี้สไตล์อินเดียดีกว่าดูที่ว่าสวยแล้วมันจะดูดีขนาดไหนหรือมันจะดูไม่ได้เลยมันสูงเกินไปอะนะเวลาขับแล้วมันยงเย่งยงเย่งนะความรู้สึกคนเราน่าจะเคยเจอนะเวลาขับรถสูงๆอ่ะมันจะโค้งเคงเวลามันเข้าโค้งอ่ะถูกปะทิ้งโค้งความเร็วสูงๆเนี่ยรถมันจะเอียงไปดูดีกว่าว่าตอนนี้ความสูงมันอยู่เท่าไหร่แล้วเดี๋ยวเราโหลดลงมาแล้วมันจะเตี้ยได้เท่าไหร่มันจะสวยไหมโหลดสไตล์อินเดียโหลดสไตล์อินเดียนั่นก็คือเป่าสปริงดัดสปริงไม่ใส่สปริงโหลดปกติมันจะต้องเป็นสปริงโหลดหรือเป็นโช้คโหลดใช่ไหมแต่วันนี้เดี๋ยวสไตล์อินเดียเราโหลดแบบบ้านๆงบประหยัดเดี๋ยวดูว่าจะหมดกี่บาทด้วย วัดก่อนก่อนอื่นแล้วดูความสูงรถก่อนความสูงรถเดิมมีเท่าไหร่ครับ ว้า ความสูงตอนนี้มีทั้งหมดห้าสิบเจ็ดเซนเดี๋ยวเราจะเอาลงมาอีกจดไว้ก่อนหน้าห้าสิบเจ็ดนับเป็นเซนก่อนเดี๋ยวค่อยดูเป็นนิ้วหน้าห้าสิบเจ็ด หลัง ห้าสิบแปดเฮ้ยมันก็ต่างกันแค่เซนเดียวเองนี่ทำไมมันแลดูสูงกว่ากันจังวะ
ทำไม
เห็นแล้วมันขัดตามือมันเข้าได้
เฮ้ยปกติเนี่ยพี่พอดีแล้วนะ
อยากได้แบบมือเข้าไม่ได้อะ
เวลาแอบเยี่ยวผมสอดเข้าไปพอดีฟิตเลยนะ
เฮ้ย
เออ
fitment พอดีเลยอะ
โรคจิตนะ
fitment พอดีเลยแยกเข้าไปในไส้ล้อได้
แหย่เข้าไปพอดีเลย
ไม่ได้สิมันสูงเกินไปเห็นไหมเนี่ยโอ้โหมันขับแล้วมันโยงเยง
ผมทำมาแล้ว
ทำอะไร
ใช้นิ้วเดียวโหลดได้ถึงห้านิ้ว
อะไรวะ
ทำไม
อะไรอ่ะ
ความสูงหายไปแล้ว
อ๋อ ไปเดี๋ยวเข้า
แดกข้าวดีกว่า
ไปด้วยไม่ทำแล้วเฮีย
เออก็แล้วแต่ ก็แล้วแต่เอาที่สบายใจ
ไปเลย
แม่งเมา
เมา
แม่งเมา
เมาน้ำเออ
สูงไหม
เออ เออไอ้เหี้ยเมาน้ำแล้วกูว่าวัดแล้วมันต่างกันแค่เซนเดียวเองอ่ะ
พี่ขับไปปากซอยอ่ะเลี้ยวซ้ายมืออ่ะ
อ่า ครับ
มีร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้างปูนสองลูก
อ๋
พี่จะเอาโหลดเท่าไหร่
อเออเออว่ะ
สามบาทแป๊กเลยผมบอกให้
ปูนสองลูก
ปูนสองลูก
กระสอบทรายสองลูก
ลูกละห้าโอ้ยโลโอ้ยเหี้ยร้อยโลลงไปบานเลย
เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยเออว่ะ
ลองดูดิ
ว่าไม่ยากหรอก
ทำไมอ่ะ
ไปไหนเอาไอ้เชี่ยนี่ไปด้วยร้อยโล ไปไหนอะอ้วน
ร้อยร้อยเหี้ยนะ
อ้วน
โทษ
หลัง
ไปเดี๋ยวไปเริ่มดูกันดีกว่าว่าลงมามันจะลงได้กี่นิ้วโหลดสไตล์อินเดียของเราเนี่ยแต่ตอนนี้เราวัดแล้วหน้าหลังมันต่างกันแค่เซนเดียวเองอ่ะมันทำไมมันถึงต่างกันน้อยจังวะเอ้ยไม่ใช่เซนเดียวหน้าหลังต่างกันสิบเซนเริ่มรื้อครับเดี๋ยวเริ่มจากข้างหลังก่อนเลย
ไม่ค่อยทำการบ้าน
เดี๋ยวเราขึ้นดูก่อนว่าเราจะได้แค่ตรงไหนทุกคน ก่อนอื่นตอนนี้มันไม่มีที่ขึ้นเราต้องขึ้นเบ้าสปริงถ้าไม่งั้นอ่ะ body มันจะบิดเห็นไหมเราต้องขึ้นตรงรับสปริงตรงนั้นอ่ะ
อ๋อ
ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวคานกลางมันขึ้นไม่ได้มีออฟมันไม่มีคานกลางคานหลังแล้วเดี๋ยวมันจะงอ
อ่ะถ้าถ้าสมมติไม่ไม่มีไม่มีไอ้เคที่บ้านเราไปขึ้นคีบรถได้ไหม
ไม่ได้
ใช้ไม่ติดรถมาขึ้นตรงคีบมันอ่ะ
ก็ได้นะแต่ก็มีความเสี่ยง
เหรอ
ไม่อยากให้ขึ้นตรงนั้น
อ๋ออันนั้นคือใช้ฉุกเฉิน
ใช่ใช่ผมว่าความสูงแค่นี้น่าจะพอแล้วนะ
อ่ะคันนี้ก็เพียงพอเอ้ยเราใส่เบรกมืออยู่วะใส่เกียร์เลยพี่เดี๋ยวแม่งไหลปกติอะซุ้มล้ออะของผมมันสามสองนิ้วสอดนะ
ไม่ใช่นี่ข้างหลังห้านิ้วเข้าไปหน่อย
ไม่ใช่หมายถึงคันคันเก่าอ่ะคันเก่ามันนี่คันเก่ามันอยู่สองนิ้วสอดขึ้นอีกหน่อยแต่ว่ามันเป็นยางหกสิบเพราะฉะนั้นอันนี้ก็น่าจะเป็นสักสองนิ้วครึ่ง
ขอตั้งสามขาเสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวถอดสปริงออกมา
การทำรถสไตล์เอื้ออาทรครับทุกคนหลังจากคลิปนี้ออนไปแล้วก็หวังว่าจะมีผู้ใหญ่ใจดีที่เห็นในความปลอดภัยของเรา
ก็ต้อง ใส่สั่งโช้คใหม่ไหมสักชุด
ซื้อโช้คใหม่ให้สักชุด
เฮ้ยไม่เป็นไรรถคันนี้แต่จริงๆแล้วในบ้านเลยนะพูดกันตรงๆเลยนะในบ้านออสเนี่ยนะมีไอ้คันเนี้ยแม่งขับแรงสุดแล้วเร็วสุดแล้วเพราะคนอื่นเขาขับกันเจ็ดสิบแปดสิบไอ้นี่แม่งซัดร้อยยี่ร้อยสามตลอด
เออพรมมันเข้าไปขัด
อ๋อคันเร่งค้าง
เออพูดถึงพรมเข้าไปขัดขับมากลางซอยเมื่อกี้ทำไมรถมันออกกระตึกกระตึกกระตึกวะอ๋อผมมันขึ้นไปแปะตรงเบรกอันตรายที่ไหน สุดยอดไปเลยน้องจงใจลูกรักของพ่อ
อ่าเรียบร้อยนะทุกคนแค่นี้แหละ
อืม
เราต้องสูตรก็คือเราต้องขึ้นแล้วเอาสามขาค้ำ body ไว้แล้วปล่อยให้ล้อตกแล้วเดี๋ยวเราถอดโช้คปุ๊บสปริงจะร่วงเลย
อ๋อ อ๋อ
เพราะว่าคันนี้เราไม่ได้เปลี่ยนโช้คเฮ้ยแต่
อันนี้คือเราค้ำ body ได้เลยเหรอ
ค้ำได้เลย
ค้ำมันไม่ยุบเหรอ
ไม่ยุบ body หลังไม่ยุบ
อ๋อรถมันเบาอ่ะ
มันเป็นนี่ไงเหมือนรางคัสซีอ่ะ
เอาเหมือนล้างอาซี่มา
ใช่ใช่เป็นเหมือนรางคัสซีมันสามารถค้ำได้แต่จริงๆแล้วถ้าจะให้ดีต้องค้ำเต้าอกนู่นเต้ากลาง
เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าว่าช่างอินเดียของเรานั้นจะทำการโหลดรถของเราได้อย่างไรจากนั้นเราก็ทำการงัดโช้คออกมาให้ลอยออกมาอย่างนี้ เพื่อให้เราทำการแบบว่าปรับสปริงหรือถอดออกได้ เรียบร้อยเห็นไหมมันก็จะห้อยเพราะมันไม่มีโช้คหลังละ
โอ้โช้คหลังเป็นแก๊สด้วยนะ โอเค
อ่ามาแล้วมาแล้ว
ได้มาแล้วหนึ่งตัว และช่วงเวลาต่อจากนี้ไปเจ้าของรถปาดเหงื่อแล้วครับเรื่องธรรมดาครับโหลดแบบอินเดียคุณก็ต้องเข้าใจนะ
มั่นใจใช่ไหมไม่ใช่เอ้ยอินเดียเขาไม่ทำปากีเรา
โหลดปากก
เราพวกแขกี เราพวกแขกปากี
เออ
โหลดแบบหยิบเถื่อน
เราโหลดสไตล์ปากีครับ
ก็โหลดให้เหลือสิบเอ็ดนิ้วโอเค
ทำท่อเปล่า
ท่อทำมาแล้วไอ้เหี้ย
ปาปากีก็ทำได้นะใช้ลวดตัดด้วย
ลวดตัดท่อ
ลวดลวดไอ้เนี่ยลวดเชื่อมอ่ะลวดเชื่อมแทงแทง
เออ เพิ่มไฟแล้วก็แล้วก็ตัดเปลี่ยนแคสไอ้เหี้ย
แทงจะรู้เลยอ่ะ
อ่ะเป่านี้โหลดให้เหลือสิบเอ็ดนิ้วเอาสิบเอ็ดนิ้วก่อนเราค่อยมาใส่ดูโอเคไปเดี๋ยวไปดูวิธีการโหลดแบบปากีนครับ
เอาออกสองข้าง
ตอนนี้ทีมงานของเรา
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านอาณาจักรของเราจ้ะ
ก็เดินมาที่
ฮาเลม
เอ่ออู่
ปากีสถาน
อู่ของซูดาสเป็นช่างชาวปากี
นี่ นี่เดี๋ยวเราเอาปากกามาหนีบแล้วเราจะได้กดยังไงเอาไหมนาย
ปากีเนี่ยเขาทำอะไรมาจาก handmade ทุกอย่าง
งานงานมือ
งานมือทั้งหมด
เห็นป่ะ
ไฟแช็กอยู่ไหนไฟแช็ก
ใช้มีจะได้จ้า
โอ้มาเลยจ้ะเฮ้ยลูกค้ามีไฟแช็กมาจากไหนเหมือนมันใส่สปริงกลับด้านมาตั้งแต่ทีแรกเลยหรือมัน
อืม
หรือมันใส่บนล่างได้วะนายเอาเอานายเห็นหัวนี่ไหมเอาแนวนี้เลยให้มันแนวตรงกันเนี่ยให้มันแนวตรงกันเนี่ย
โอ้
นี่ครับ โหลดแบบ
แต่ปากีเขาโหลดงี้กัน
โหลดแบบปากีสถาน ไฟเผา
สภาพไม่เหมือนทำรถเลยว่ะ
เหมือนทำอะไร
เหมือนโจรใต้ทำระเบิดอะไอ้เหี้ย
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
มีถังกงถังแก๊สพร้อมเลย
โอ้ยอย่าพูดอย่างนี้ดิ
ก็หลังจากคลิปนี้ออนไปนะครับไม่ว่าจะเป็นโชคพอยต์ออโต้แกรม
อ้าวกดได้
อู่ไหนที่มีนะครับสปอนเซอร์ได้
โหลเหรอ
ลงแล้วคลิปเลยหาของอุปกรณ์แป๊บนึง
นะครับ โอ้ช่างปากดีด้วยไอ้เหี้ย
ปากี
เจ็ดแม่นี่นี่มันที่ปักลมไม่ใช่เหรอครับกับที่เกี่ยวหมู
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่
ที่โหลดรถ
ดูยังไงก็ไม่ใช่ที่โหลดรถ
โหลดรถ
ไอสัตว์อันนั้นที่เกี่ยวหมู
ที่โหลด
กับกะกะขาล่มมีอ่ะ
โหลดรถ
โหลดรถ
อันนี้อันนี้กดลงใช่ไหม
ไม้ฉายไม้ฉายกูดูยัง่ไงก็ไม้ฉาย
ใช นี่แหละที่โหลดรถของแท้
หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับที่อยู่ตรงนี้ทั้งสามคนเนี่ยเรียกได้ว่าเป็น
สารเนี่ยมันลงมาสิบมันลงมาสิบเอ็ดครึ่งแหละ
คนในวงการโช้คอัพเคยทำงานผลิตโช้คอัพกันมาแล้วทั้งสามคนนะครับแล้วพวกเขาก็รู้ดีว่าการทำอย่างนี้ค่าเคมันจะเสีย
รู้รู้รู้
รู้รู้รู้แต่กูไม่หยุดรู้
ปากีปากี
ปากีปากี
ไม่รู้จักการทำแบบประหยัด ทำอย่างเงี้ยข้อเสียเลยหนึ่งค่าเคเสียข้อสองคือมีโอกาสที่สปริงจะหัก
เออ ใช่
ไม่หักหรอกถ้าเราถ้าเราไม่เอาไปโยนน้ำอ่ะ
ไม่หักหรอก
ถ้าเราร้อนๆแล้วไม่โยนน้ำอ่ะ
ปล่อยให้มันเย็นเองต้องปล่อยให้มันเย็นเอง
แล้วคือยังไม่รู้อาการต่อไปแต่ตอนนี้ไม่เป็นไรไปได้
เฮ้ยไม่หักไม่หักถ้าเป่าอ่ะเพราะว่าม้าผมก็หักไอ้ม้าผมก็เป่าจำต้องหลายรอบไม่เห็นหักเลย
ยาวยาว
ไม่หักถ้าถ้าไม่เอาไปแช่น้ำติดแช่น้ำไปเลยปึ้งเลย
ใช่ใช่เพราะว่าเหล็กมันมันจะกลายเป็นไฮคาร์บอนทันทีเลย
ดูไว้ครับเราทำเป็นตัวอย่างนะอย่าไปทำตาม
ใช่
เราทำกันมา ปากีเฮีย ดูแขกปากีมันทำกัน
นี่คอมเมนต์บานเลยเฮ้ยพี่ทำงี้ทำได้ไง
ทำได้ดิกูเห็นปากีทำกัน
ทำได้ ทำให้ดู
ไม่ ร้านไทยบางร้านกูไม่เห็นทำงี้เหมือนกัน
เราเอาไว้ล่อสปอนเซอร์เผื่อสปอนเซอร์เข้าเพื่อแบบเขาสมเพชอ่ะ มาเอาไปใส่ไป
เฮ้ยอย่ากดลมแรงดิไอ้หนูเดี๋ยวเนื้อแล้ว
ไอ้หนู
ไม่ได้ยิงแก๊ส
เดี๋ยวมันฟู่ฟาดขึ้นมาเรียบร้อยเลยนะ
ไม่เนื้อทะลุหายไปเลยสปริงขาด
ร้อยมันถึงขั้นตอนของการใส่
ใช่แล้วทุกคนถอดมาท่าไหนใส่ท่านั้น เฮ้ย
เป๊ะ
สองนิ้วก่อน
เพราะว่าเดี๋ยวยางหกสิบมาพอดีเลย นี่ยางหกสิบ
ฟินเมนได้พอดีว่ะฟุก
ฟุกชิบหายช่างปากี
เพราะว่าของเดิมมันยี่สิบสาม นี่เหลือยี่สิบเอ็ดดัดสปริงความยาวจากเดิมลงมานิ้วหนึ่งลดลงมาสองนิ้วนะโอเคที่เหลือก็ยืนตรงยืนน็อต
เฮ้ยทำไมตูดมันเบี้ยววะ
จริงป่ะรอหน้าต่อครับทุกคน
ไป ผมลองไปพี่ชาติให้ไปขับลองนวดนวดดูโอเค feeling ได้ครับรถมันรู้เลยว่ารถเนี่ยมันมันเตี้ยลงแต่ความนุ่มมันเท่าเดิมเราไม่ได้ทำเป็นโช้คตัดเราใช้แค่สปริงที่มัน สั้นลงก็ถือว่าเป็นเป็นแนวทางของคนที่ประหยัดงบแล้วก็ไม่ได้ขับเร็วหวือหวาอะไรมากแต่อยากให้รถทรงสวยก็ประมาณนี้ถ้าไม่ได้ใช้ความเร็วแบบโอ้สองร้อยอย่างเงี้ยไม่ต้องไม่ต้องกลัวหรอก ไม่เป็นไรหรอกเราขับตามกฎหมายกำหนดแปดสิบ เก้าสิบสั้นมากไม่ได้นะมีโอกาสที่เวลารถขึ้นคอสะพานแล้วมันจำอย่างเงี้ยมันมีโอกาสสปริงหลุดเบ้า
ตรงนี้ห้ามขึ้นเด็ดขาดบางอู่อ่ะมันชอบขึ้นตรงเนี้ยเสียหมดเลยตะเข็บพับหมดเลย
อ๋อ
เวลาขึ้นห้อยอ่ะขึ้นห้อยมันก็มีเต้าขึ้นเนี่ยเนี่ยทำไมมึงไม่เข้าไปขึ้นในเต้ากันเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ไม่หรอกส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เด็กก็
เนี่ย
ชอบใช้ไอ้เต้ายางสี่เหลี่ยมเข้าไปในคีบแล้วก็ขึ้นตอนนี้ช่างกำลังเครียดครับว่าสสโตกของเครื่องมือกับโช้คเนี่ย จะพอดีกันหรือเปล่า
ถ้าเอาแบบง่ายๆเลยนะยิงออกไปเลย
ก็คือยิงออกไปเลยแล้วให้มันเด้งไปแล้วค่อย
ใส่ตอนใส่นี่แหละ
ค่อยไปตามเก็บอันอันนี้นี่คือยางฉีกใช่ไหมพี่
ไม่ฉีกไม่ฉีกใช้ได้
อ๋อใช้ได้ใช่ไหม
น้องชายกูบอกว่าให้ยิงเลยไม่ต้องกลัว
ใส่สปริงย่นแล้ว
เออน้องชายกูบอกว่าสปริงย่นแล้ว
จ้ะอ่าเราจะมาดูการยิงสดกันทุกคนไอ้เหี้ยตั้งแต่เริ่มคิดมาทำอะไรผิดๆมาตลอดเลยนะทางปากี
พี่โท
จับตาดูไว้ท่านผู้ชม
คนมีของอย่าลองดี
อ่ะหลบครับคุณลูกค้าอ๋อนี่ไงมันมันมันเปิดอยู่ครับคุณลูกค้า
อ๋อเออ
ปากีสถานสุดๆ
มันเปิดอยู่ครับคุณลูกค้า
แน่นอนจริงว่ะ
โทษทีครับเมื่อกี้ผมเห็นแล้วมันขบ
ทำให้รถพี่เลี้ยวดังออดแอดแอด
ใช่ครับ
แต่ความจริงมันก็ไม่นี่เท่าไหร่นะไม่ไม่ค่อยเด้งออกมาเท่าไหร่นะไม่ค่อยเค้นเท่าไหร่
อืม
โอ้เยี่ยมไปเลย
อันนี้มันไอ้นี่ไงแล้วยางกระแทกมีข้างเดียวครับ
ผมผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับก็ถอดพร้อมคุณนะครับเขาเอาใส่ไว้ข้างขวาเปล่า
ใช่ ใช่ใส่มาข้างขวาไปทำการเป่าครับ
กระโดดกระโดดกระโดดปุ๊บเดี๋ยวใส่เอฟเฟกต์หายตัว อ่าแล้วก็เดินออกไป
เนี่ย
ไม่ตัดด้วย
ไปเป่า
ไปอย่างนี้แหละ
ว้า
เป่าเหมือนคู่หลังครับแล้วเดี๋ยวเอามาใส่กันดูดิว่ามันจะเตี้ยแค่ไหนจะเป่าลงแค่ครึ่งนิ้วพอเพราะครึ่งนิ้วมันลงหนึ่งนิ้ว
ครับรถไหล
ปิดไปไหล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 
เฮ้ย
เฮ้ย
สวยพอดี
เฮ้ยพอดีเลย
fitment เท่ากับคันเก่าเลยตอนนี้
เฮ้ย
ไม่น่าเชื่อโหลดอะไรโหลดปากีสถานแม่งได้รถซิ่งขนาดนี้เลยเหรอ
โหลดร้อยเดียว
เฮ้ย
fitment เท่าของเก่าเป๊ะ
ลองวัดลองวัดเฮ้ยเท่เลยว่ะเออแต่มันเท่จริงมันเห็นด้วยตาเปล่า
พอดีเป๊ะ
ความแข็งก็ไม่แข็งเพราะว่าสปริงค่าเคมเท่าเดิม
ใช่คราวนี้ก็ต้องขับระวังหน่อย
ได้
เท่าไหร่ครับ
โอ้โหหน้ายี่สิบเอ็ดนิ้วหน้าลงมานิ้วหนึ่งหลังลงไปสอง
หลังสอง โอ้ สเต็ปพอดี
สูตรนี้ดี
สูตรครับเป่าสปริงหนึ่งนิ้วลงสองนิ้วนะสปริงอะถ้าเป่าเยอะมันลงคูณสองอะเอ้ยแต่ตรงนี้หล่อเลยส่งงานครับคุณลูกค้าเสร็จแล้วครับ
เยี่ยมยอดมาก
หนึ่งร้อยบาทใช้เวลากี่ชั่วโมงนะ
ยอด ใช้เวลาไปทั้งหมด
สามจริงๆแล้วทำมาสามชั่วโมง
สามชั่วโมง
มันรอสปริงเย็น
ใช่
รอความร้อนอะไรอีก
โหลดรถในราคาหนึ่งร้อยบาท
พาไปลองวิ่งดูรอบนี้ว่าพอใจป่ะ
ตามงบเลย
ตามงบ
ตามงบ
เมียให้งบมาแค่นี้
อ่าฮะเทสระบบ
ไปลองวิ่งอยู่นี้ว่าพอใจเปล่าแล้วกลับมาบอกให้ไออาการรถหน่อยเฮ้ย
เฮ้ย
คนหนักร้อยกว่าโลนั่งนี่มันพอดีจริงๆอะ
เฮ้ย ยางคุณอ่ะ
เฮ้ยเท่เลยว่ะมันเท่ว่ะ
มัน
ไปลองวิ่งมารอบนึง
เตี้ยลงเยอะเลย
รู้สึกเลยมันเตี้ยลงเป็นนิ้วสองนิ้วอะ
รู้สึกเลยวันนั่งวันนั่งใกล้พื้นถนน
ยางอ่อนด้วย เฮ้ยทรงมันสวยเลยนะ อะว่าทรงสวยไหมทรงมันสวยเลยนะจากที่มันลอยๆสูงๆใช่ไหม
รถก็ไม่ติดด้วยนะ
เดี๋ยวไปถามความรู้สึกเขาตอนแถวกลับมาดีกว่าครับว่าถูกใจไหม อารมณ์เป็นไง
น้ำตาผมไหลเลยครับ
ทำไมอ่ะ
ผมนึกว่าผมขับรถคันเก่าผมอยู่
เฮ้ยนิ่มเหรอ
นี่แหละ fitment ที่เราต้องการ
ไปเดี๋ยวไปดูกันในบ้านส่งงาน ไปเดี๋ยวไปส่งงานครับ
ยอดเลย
ตังตังร้อยหนึ่งตัง
ร้อยหนึ่งครับ
ใบแดงใบเดียวเท่านั้น
โอ้ย โหลดรถปากีสถาน
ในราคาหนึ่งร้อยบาทโอ้โห
ตอนนี้ก็ส่งมอบครับข้างรถครับข้างรถครับโหลดรถราคาหนึ่งร้อยบาท
ยอดเมียให้มาร้อยหนึ่งพอดีเลย
เฮ้ย ส่งรูปให้เมียเลยส่งรูปให้เมียเลย เมีย
เห็น
ใครอยากจะโหลดรถราคาประหยัดก็ลองไปทำตามกันดู
มันไม่ใช่ว่าทุกรุ่นมันจะหนึ่งนิ้วลงสองนิ้วนะกะ
มันอยู่ที่สรีระช่วงล่าง
ต้องกะเอา
มันอยู่ที่ช่วงล่างแต่ละคันเหมือนกัน
น้ำหนักรถก็เกี่ยวลองดูลองดู
ไปศึกษากันเอาถ้าคุณกดผิดคุณก็ไปซื้อสปริงมากดใหม่มันไม่มีอะไรยากอยู่แล้วโอเค
จอด
ใช่
เจอกัน อี พี หน้าครับ อี พี นี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับกับแต่งรถแนวปากีสถาน
ร้อยเดียว
ร้อยเดียวเป็นไงอ่ะดู fitment เป็นไง
เฮ้ยดูดู
ไปครับเจอ อี พี หน้าครับ อี พี นี้ไปครับบาย